นับเป็นบุญของคนไทยค่ะที่พวกเรามีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นดั่งแม่ของแผ่นดิน ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างประโยชน์สุขนานัปการให้กับคนไทยและผืนแผ่นดินไทย
เนื่องจากข้าพเจ้าโชคดีที่ได้มีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศมานานหลายปี ได้แลเห็นพระวิริยะอุตสาหะและพระราชศรัทธาที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน ทั้งยังทรงสอนเรื่องการทำงานให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ทำให้ข้าพเจ้าซาบซึ้งในพระราชปณิธาน และได้ตั้งใจปฏิบัติงานที่ที่ทรงมอบหมายมาอย่างสุดความสามารถ คืองานด้านสังคมสงเคราะห์ต่างๆ ได้แก่การช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ช่วยเหลือทางด้านสวัสดิการครอบครัว และส่งเสริมอาชีพทางด้านหัตถกรรมเป็นต้น
พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยทรงเป็นครูผู้สอนบทเรียนการเป็นพระราชินีให้กับพระองค์ ทรงซึมซับและปฏิบัติพระองค์ด้วยความอดทนด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการแบ่งเบาพระราชภาระเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ด้วยความจงรักภักดีสมดังที่ทรงเป็นคู่พระราชหฤทัยมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานคือภาพแห่งความประทับใจของปวงประสบนิกรชาวไทยที่ยังคงจดจำอย่างระลึกถึงวันแห่งความปลื้มปิติในมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จากนั้นทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาโดยลำดับ และทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยเสมือนหนึ่งสายใยรักแห่งแผ่นดิน จึงนับเป็นความภาคภูมิใจและความโชคดีสำหรับคนไทยทั้งประเทศ ที่มีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประดุจดั่งสมเด็จแม่แห่งแผ่นดินเพราะไม่ได้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้น หากพระองค์ยังทรงเป็นแม่ของปวงชนชาวไทยทรงทุ่มเทพระวรกายด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานัปการในฐานะแม่ของแผ่นดิน ทรงเอื้อประโยชน์อำนวยความสุขแก่ปวงประสบกนิกรด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศครอบคลุมทั้งทางด้านดินน้ำป่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตเช่นโครงการฟาร์มตัวอย่างโครงการป่ารักน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงและโครงการส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ละภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งราษฎรยากจนชาวนาในท้องถิ่นชนบท ได้มีอาชีพเสริมโดยได้ใช้เวลาว่างจากการทำนาทำไร่มาทำงานศิลปาชีพเพื่อรักษางานช่างศิลป์ไว้ในวิถีชีวิตชาวบ้านและสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวเพิ่มขึ้น
โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี
พระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินทรงเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผืนแผ่นดินไทย พระราชกรณียกิจก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ สะท้อนให้เห็นถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่และทรงคุณค่ายิ่งผลของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆล้วนเกิดประโยชน์สุขต่อราษฎรอย่างกว้างขวางทรงมุ่งมั่นประกอบพระราชกรณียกิจด้วยความรักความห่วงใย ในฐานะแม่ของแผ่นดินได้อย่างสมบูรณ์และงดงามสมดังพระราชปณิธานที่ทรงตั้งมั่นในพระราชหฤทัยเพื่อทรงร่วมทุกข์ร่วมสุข ตอบแทนในความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระองค์มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่สร้างประโยชน์สุขให้กับคนไทยในทุกภูมิภาคและความมั่นคงให้กับพื้นแผ่นดินไทยจะประทับอยู่ในกลางดวงใจของปวงประสบนิกรชาวไทยตลอดไปสวัสดีค่ะ